นี้กราบขอบพระคุณคุณแม่แอนเป็นอย่างสูงเลยนะคะ วันนี้ที่เมตตานะป้อนผลไม้ให้พี่สร้อยเพชรหมดเลยนะคะปุ้ยก็อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะปุ้ยก็ ขอให้คุณแม่แอนและครอบครัวนะคะมีความสุขมากๆเลยนะสุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกๆประการไม่ว่าจะสิ่งใดนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณผลไม้นะคะอร่อยๆจากคุณแม่นะคะปุ้ยก็มาปิดร้านให้คุณแม่ไปเลยนะสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่แอนขอให้แม่แอนมีความสุขมากๆเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเลยนะคะคุณแม่
ค่ะนะคะเดี๋ยวให้พี่เหมยป้อนเลยนะคะแม่ ขอบคุณนะคะ แม่พระใจดีนะที่เมตตาทั้งคนทั้งช้างนะคะเมตตาครอบครัวปุ้ยนะคะ มาตลอด ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะบุญกุศลนี้ก็ขอให้ได้ย้อนคืนกลับไปหาแม่ แอนและครอบครัวนะคะ ก็ขอให้ท่านพบเจอแต่ความโชคดีนะคะมีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามานะคะขอให้มีคะแนนหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายไม่ขาดมือนะคะ ขอบคุณความรักขอบคุณความเมตตาขอบคุณช้าง ป้อนผลไม้ให้พี่สร้อยเพชรแล้วก็ยังเมตตาก๋วยเตี๋ยวให้พ่อควานแม่ควานแล้วก็ลูกๆอีกนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ผลไม้ก็ดูนะคะ สดๆนะคะ เราก็จัดให้ทุกวันเลยนะคะ มีกล้วยมีแตงโม มีแตงนะคะ วันนี้พี่สร้อยจะได้ทานผลไม้อร่อยๆจากคุณแม่นะคะ โอ้ยหนาวด้วยนะคะ <laughs> ลมก็แรงด้วยนะคะ คุณแม่ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ได้
โอเค
คุณแม่ช่วยยก อ๋อแม่กินหมูทั้งหมดเลยเหรอ
นางดัง ดัง อร่อยมากนะคะสมตะกร้านะคะจุกๆไปเลยนะคะพี่สร้อยเพชรบอกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ได้ทานแล้วผลไม้อร่อยๆจากคุณแม่นะคะ อ๋ออร่อยใหญ่เลยนะขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะที่เมตตานะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่สร้อยอร่อยใหญ่เลยนะคะ ก็ยังตั้งใจทานทุกครั้งนะ <laughs> โอ้นะคะ โอ้ แป๊บเดียวทานหมดตะกร้าแล้วเด้อนะ พี่สร้อยแบบตั้งใจมากนะคะ ร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ ทานผลไม้เสร็จแล้วก็ทานหญ้าต่อนะคะ ดูหญ้าสวยๆนะคะ วันนี้ ก็กราบขอบพระคุณแม่แอนเป็นอย่างสูงเลยนะ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะ ที่เมตตาทั้งพี่สร้อยเพชรแล้วก็เมตตาทั้งครอบครัวปุ้ยนะคะ